สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมเป็นครูอายุ80แล้ว อยากแบ่งปันประสบการณ์นำเรื่องแปลกๆที่ไม่ซ้ำใครมาอ่านลง YouTube ถ้าท่านชอบแล้วกดติดตามก็เท่ากับว่า ท่านได้สนับสนุนให้คนแก่คนนี้ ได้ทำงานเขียนต่อไป สำหรับเรื่องเล่าจากโรงพยาบาลวันนี้ เป็นตอนที่10เป็นตอนจบ ในชื่อเรื่องว่า รอดตายและหายป่วย หลังออกจากห้องผ่าตัดมาครั้งนี้ พนักงานเข็นเตียงพาผมมานอนในตึกพิเศษศัลยกรรมชั้น4ห้องที่4อันอยู่คนละฟากกับที่ผมมานอนครั้งก่อน แล้วโดนผีหลอก หลังจากลงเตียงใหม่เรียบร้อยพยาบาลก็เข้ามาทำการต่อน้ำคือตอนนี้นอกจากท่อปัสสาวะของผม จะมีสายเพื่อให้ปัสสาวะของผมไหลออกมาลงถุงแล้ว บนขาตั้งที่สูงเสมอศีรษะคนยืน มีถุงบรรจุน้ำขนาดบรรจุ2 ลิตรแขวนอยู่และน้ำที่ว่านี้ ถูกส่งเข้าไปชำระล้างภายในกระเพาะปัสสาวะของผม โดยที่ปลายท่อปัสสาวะของผมตอนนี้มีสาย2เส้น โดยเส้นหนึ่งไหลออก อีกเส้นไหลเข้า เส้นที่ไหลออก มีสีเป็นสีแดงก็คือสีของเลือด แต่อีกสายเป็นน้ำใสที่ไหลลงมาตามท่อจากขวดไหลเข้า และผมเห็นน้ำขวดขนาด2 ลิตร ถูกบุรุษพยาบาลขนมาประมาณ2 ลัง พยาบาลคอยถอดขวดที่น้ำหมดสับเปลี่ยนกับขวดน้ำใหม่ แบบเดี๋ยวก็ขวดเดี๋ยวก็ขวดไม่ให้ขาดระยะ แถมยังมีน้ำที่หมอสั่งให้ดื่มทางปากอีกด้วย ตอนนี้พยาบาลดูแลไม่ทันจึงเปิดคอร์สอบรมให้ลูกสาว2 คนของผม คอยจดปริมาณจำนวนปัสสาวะที่ถ่ายออกทิ้ง และให้เก็บตัวอย่างสีของปัสสาวะที่ถ่ายออกมาลงถุงแต่ละครั้งไว้ด้วย ตอนนี้แหละจัดเป็นความทรมานเพราะผมรู้สึกว่าจุกและอืดแน่นในท้องมากๆทว่าหลังจากน้ำที่ถ่ายออกมาจากกระเพาะปัสสาวะของผม กลายเป็นสีขาวไม่มีเลือดปนแล้ว เวลาประมาณ4 ทุ่มหมอก็สั่งให้งดต่อน้ำ คงเหลือแต่ให้ดื่มน้ำกับให้ลูกสาวคอยถ่ายปัสสาวะจากถุง โดยให้จดปริมาณและจำนวนครั้งของปัสสาวะ ก่อนเททิ้งไว้ รายงานกับพยาบาลที่จะเข้ามาดูแลเป็นระยะระยะ ช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ลูกสาว2 คนของผมได้พัก และเนื่องจากในห้องเป็นห้องแอร์อากาศเย็น พยาบาลแนะนำให้ผมดื่มน้ำอุ่นลูกสาวจึงนำเหยือกไปรับน้ำอุ่นมาจากหน้าห้องวอร์ด พยาบาล ตอนครูอ้อนลูกสาวคนโตไปนำน้ำอุ่นมา เธอเล่าให้ฟังว่า เธอผ่านห้องห้องหนึ่ง และเธอก็พูดว่า ในโรงพยาบาลนี่ผีมีจริงๆเลยพ่อ เพราะขณะที่หนูเดินผ่านห้องห้องหนึ่งที่อยู่คนละขว้ากับห้องเรา หนูได้ยินเสียงผู้ชายในห้องกำลังสวดมนต์ภาวนา วอนขอต่อเจ้าที่ผีสางในตึกว่า เขามาดีไม่ใช่มาร้าย ขอให้ดวงวิญญาณที่อยู่ในตึกอย่าได้หลอกหลอนรบกวนเขาเลยแล้วเขาจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ ผมยิ้มและพูดว่าเห็นไหมล่ะนั่นไง สิ่งที่พ่อและพวกเราเจอเมื่อวันที่25 ธันวาคม ปีที่แล้ว เป็นเรื่องจริง เห็นไหมล่ะแสดงว่าเคยโดนกันมาท่วนทั่วแล้ว ก็พอดีกับพยาบาลประจำตึกมาบอกกับญาติผู้ป่วยทุกๆห้องว่าพรุ่งนี้เป็นวันทำบุญใส่บาตร ประจำเดือน ขอให้ญาติผู้ป่วยเตรียมเอาอาหารไว้ ให้ผู้ป่วยใส่บาตรนะคะโดยพระจะมารับบาตรถึงเตียง ผมได้แต่ยิ้มอย่างชื่นชมตัวเองว่า สิ่งที่ผมพบเจอเป็นเรื่องจริง ไม่ได้มโนไปเอง หลัง5 ทุ่มผมสามารถลุกนั่งได้ เพราะหมดระยะเวลาที่หมอห้าม ลูกๆจึงปรับหัวเตียงของผมให้สูงขึ้นนิดหน่อยตามความต้องการของผมและผมบอกให้ทุกคนนอนได้แล้วเพราะผมถ้าจะนอนก็คงไม่หลับเพราะได้นอนติดเตียงมาตั้งแต่ตอนเข้าห้องผ่าตัด นานหลายชั่วโมงตั้งแต่ประมาณบ่าย 2 โมงหลังผ่าตัด ผมจึงนั่งคิดอะไรต่อมิอะไร เพราะตอนที่มาที่ห้องนี้ใหม่ๆหมอผู้หญิงผู้ผ่าตัด ผมเข้ามาและบอกผมว่า พรุ่งนี้จะถอดสายปัสสาวะของลุงออก ตอนนี้ให้พยายามจิบน้ำบ่อยๆนะคะ ดิฉันหวังว่าคุณลุงจะถ่ายปัสสาวะเองได้ดังปกติ ผมได้แต่ยกสองมือขึ้นประนมแล้วพูดว่า ขอให้ปัสสาวะได้เหมือนเดิมเถอะครับ แล้วโลกจะเป็นสวรรค์ของผมเหมือนเดิม ส่วนในใจผมไม่มั่นใจเลยว่าถ้าถอดสายปัสสาวะออกแล้ว ผมจะปัสสาวะได้ ด้วยว่ากรรมเก่าของผมคงจะยังไม่จบสิ้นง่ายๆหลัง5 ทุ่มเป็นเวลาที่ทั้งตึกเงียบสงัด ไม่มีเสียงใดๆมาปรากฏ หากมีเสียงก็จำแนกได้ว่าเป็นเสียงพยาบาลที่เดินตรวจตราตามห้องต่างๆประมาณทุก 2-3 ชั่วโมงต่อครั้ง เพื่อตรวจวัดไข้และวัดความดันซึ่งผมไม่มีไข้ความดันก็ไม่มีแสดงว่าร่างกายของผมไม่ได้กระทบกระเทือนจากการผ่าตัดดังที่ผมเคยวิตกกังวลแต่อย่างใด ทั่วทั้งตึกเงียบจริงๆกระนั้นผมก็ยกมือขึ้นประนมซุบซิบ ส่งกระแสจิตถึงผู้สร้างตึกเจ้าของตึก วิญญาณผู้ตายที่อาจจะยังไม่ไปไหน คือไปไหนไม่ถูกยังติดอยู่ในโรงพยาบาล ขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ผมเคยทำแต่ถ้าไม่พอพรุ่งนี้ผมจะทำบุญใส่บาตรไปให้แล้วผมก็ล้มตัวนอน เป็นการนอนหลับอย่างเป็นสุข แม้ว่าบางช่วงบางพยาบาลจะเข้ามาใช้ประหลอดวัดไข้และวัดความดัน ซึ่งผมมักตื่นทุกครั้งที่พยาบาลเดินมาถึงเตียง เช้าวันนี้ วันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2562 นับเป็นเช้าวันที่ 3 ที่ผมเข้ามาอยู่โรงพยาบาลชุมพร และได้มานอนในห้องพิเศษศัลยกรรม ผมตื่นตั้งแต่ 5:30 ตอนพยาบาลเข้ามาใช้ประหลอดวัดไข้และวัดความดัน หลังพยาบาลเดินออกไปผมได้ยินเสียงแม่ค้านำข้าวถุงแกงถุงมาร้องขายที่หน้าห้อง ผมสั่งลูกสาวครูอ้อนครูอิทที่มานอนเฝ้าใกล้ออกไปรีบซื้อไว้ใส่บาตรเพราะจะได้อาหารสดใหม่ดีกว่าอาหารแห้งอย่างที่เคยใส่ เมื่อมานอนคราวที่แล้ว แต่ทว่า คนซื้อ มีพยาบาลรวมอยู่ด้วย ซื้อกันหมดเกลี้ยงไปเสียก่อน ภายในไม่กี่นาทีกลายเป็นบุญของแม่ค้าไป ที่ขายของหมดเร็ว ผมจึงบอกครูอ้อนให้ลงไปซื้ออาหารที่ร้านสหกรณ์โรงพยาบาล ขอเป็นอาหารสดใส่กล่องไม่เอาอาหารแห้ง เพื่อมาใส่บาตรพระที่จะมาในเวลาประมาณ 7 นาฬิกา หลังสั่งลูกสาวออกไปผมเข้าห้องน้ำเพราะรู้สึกปวดท้องเรื่อๆขึ้นมา แต่ผมใช้เวลาเข้าห้องน้ำนาน ส่วนพระมาตรงเวลา ลูกสาวของผมจึงใส่บาตรแทน ผมจึงนั่งอธิษฐานกรวดน้ำให้เทวดาให้ผู้มีส่วนร่วมบริจาคเงินสร้างตึกให้เจ้ากรรมและนายเวร รวมทั้งวิญญาณผู้ป่วยที่ตายที่อาจจะสิงสู่อยู่ในห้องพยาบาล ระหว่างอยู่ในห้องน้ำได้ยินเสียงพยาบาลเข้ามาถามและออกไป หลังออกมาจากห้องน้ำยังไม่มีสัญญาณจากหมอว่าจะถอดสายสวนปัสสาวะของผมออกเมื่อใด มีแต่ที่พยาบาลมาบอกให้ดื่มน้ำมากๆแล้วก็ดูความข้นใสของปัสสาวะในถุงแขวนข้างเตียง พอสีออกขาวๆก็บอกว่าดี พอสีออกแดงๆก็บอกว่าให้ดื่มน้ำอีก ซึ่งผมก็พยายามดื่มจนอึดอัด ภายในท้องไปตลอดวัน ส่วนพอตกค่ำผมดื่มน้อยลงเพราะไม่อย่างนั้นนอนลำบากจากอาการจุกน้ำ เอาเป็นว่าจากวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2554 ขอโทษ พ.ศ. 2542 ผมมานอนในห้องรวมที่ตึกหมอพร ชั้น 7 เป็นเวลา1 คืนกับอ้อนวัน ทำให้ได้เพื่อนดีๆอย่างน้อยก็2 คน และทุกคนต่างรอ ฟังเรื่องเล่าจากผมอยากรู้ว่าผมเป็นต่อ ผมจะยังเป็นต่อไปหรือว่าหาย แต่พอจะออกจากห้องมาผ่าตัดมาที่ห้องรวมได้ไม่ถึง30 นาที ผมก็ถูกย้ายมาตึกพิเศษศัลยกรรม ผมนึกเสียดาย ที่เพื่อนใหม่ในห้องรวมที่เขาอุตส่าห์รอผม บางคนยังไม่ขอกลับเพื่ออยู่รอดูผมแต่ผมไม่มีโอกาสจะได้คุยกับเขาเลย ว่าที่จริงการอยู่ในห้องคนไข้รวมนั้นดี ไม่เหงา และผีไม่หลอก จะมีก็แต่เสียงพูดเสียงคุยกันทางลั่นเฉพาะตอนกลางคืนแต่กลางวันเงียบ ว่าที่จริงก็เป็นสีสันในตึกคนป่วย ส่วนในห้องพิเศษศัลยกรรมชั้น 4ห้องที่ผมนอนเงียบมาก ทำให้ลูกสาวสองคนที่มานอนเฝ้าผม ได้พักผ่อนนอนอย่างสบาย แต่ถ้ายังอยู่ห้องรวมและโดนข้าวสัก4 คืนพวกเธอคงแย่แน่ๆ การเบิกได้ตามสิทธิ์ของผมจึงคือบุญกุศลจากการที่ผมรับราชการ เพราะถ้าไม่ได้รับราชการลูกๆ3 คนคงต้องจ่ายกันบานเบิก สรุปคือจากวันที่ 29 ถึงคืนวันที่ 31 มกราคม พ.ศ. 2562 ในตึกเงียบมาก ผมนอนหลับสบายแต่ที่ไม่สบายคือ ประมาณเที่ยงของวันที่ 31 มกราคม 2562 หมอให้พยาบาลมาถอดสายสวนปัสสาวะของผมออก และตลอดบ่ายถึงค่ำหมอยังคงให้ผมดื่มน้ำมากๆจนท้องกลางนั่งไม่ได้ต้องนอน แต่ถ้าว่าไม่มีปัสสาวะไหลออกมาเลยสักหยดเดียว เมื่อทนต่อไปไม่ไหวผมจึงให้ลูกสาวไปเรียกพยาบาลมาใส่สายสวนปัสสาวะให้ผมใหม่ พอใส่สายสวนปัสสาวะปัสสาวะก็ไหลออกมาพลั่งๆเต็มขวด และผมนอนพักผ่อนอย่างสุขสบายอีกคืน จนวันรุ่งขึ้นตอนสายๆ ในร่างกายของผมหมอตรวจละเอียดแล้วว่า ผมไม่มีโรคอะไรเลย นอกจากโรคฉี่ไม่ออก และผมยังคงใส่สายสวนปัสสาวะต่อไป ต่อไป ต่อไปอีกนานเท่าใดผมไม่รู้ และเป็นหน้าที่ของผมที่ว่า ผมจะยอมรับชะตากรรมนี้ไปได้อีกนานเท่าใด ผมนึกถึงยาสลบและอยากให้หมอนำมาใช้กับผมอีกครั้ง แล้วก็ไม่ต้องให้ผมฟื้นขึ้นมา ผมจะยินดีและมีความสุขมาก ผมจึงยังคงใส่สายสวนมาอีก3 วัน จนมาถึงเวลาประมาณเที่ยงของวันที่31 มกราคม พ.ศ. 2562 หมอให้พยาบาลมาถอดสายสวนปัสสาวะของผมออก และตลอดบ่ายถึงค่ำหมอยังคงให้ผมดื่มน้ำมากๆจนท้องกลางนั่งไม่ได้ต้องนอน แต่ถ้าว่าไม่มีปัสสาวะไหลออกมาเลยสักหยดเดียว ทำให้ผมอึดอัดและปวดระบมอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ และเมื่อทนต่อไปไม่ไหวผมจึงให้ลูกสาวไปเรียกพยาบาลมาใส่สายสวนปัสสาวะกลับเข้าไปใหม่ ซึ่งพอใส่สายสวนเข้าท่อปัสสาวะปัสสาวะก็ไหลออกมาพลั่งๆเต็มขวด และผมนอนพักผ่อนอีกหนึ่งคืนจนวันรุ่งขึ้นตอนสายๆผมก็ยังคงใส่สายสวนปัสสาวะต่อไป ทว่าคุณหมอก็ยังทำการรักษาอาการของผมต่อไป โดยนัดให้ ให้มาให้หมอดูใหม่อีกครั้งในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 ซึ่งหมอดูอาการของผมแล้วก็ลองถอดสายสวนปัสสาวะของผมออกอีกครั้ง จากนั้นก็ให้กลับมาบ้านพร้อมสั่งว่า ถ้าไปที่บ้านแล้วยังปัสสาวะไม่ได้ ให้ลุงรีบไปที่โรงพยาบาลปะทิว ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้าน ให้หมอใส่สายสวนปัสสาวะกลับเข้าไปใหม่ ตอนนี้ หมอมองหน้าผมอย่างเห็นใจ และกล่าวต่อไปอีกว่า ลุงมีปัญหาด้านโครงสร้างภายในร่างกาย ที่ทำให้ผ่าตัดแล้วยังปัสสาวะไม่ได้ และอาจจำเป็นต้องใส่สายสวนปัสสาวะแบบนี้ไปจนตลอดชีวิต ทำให้ผมนึกไปถึงชายคนหนึ่ง ซึ่งรู้จักกันตอนยังอยู่ในห้องรวม ตึกหมอพรในวันแรกที่ผมเข้าไปยังไม่ถูกย้ายไปห้องพิเศษ ชายคนนั้นอายุ 80 ปีและใส่สายสวนมาแล้ว 5 ปี แกก็อยากรู้ว่าผมผ่าตัดแล้วจะหายไหมหรือปัสสาวะเองได้โดยไม่มีสายสวนปัสสาวะได้หรือเปล่า ชายคนนั้นอยากดูผมเป็นตัวอย่างส่วนผมก็อยากรู้อาการของแกหลังผ่าตัดแล้วเหมือนกันว่า แกปัสสาวะออกหรือไม่หลังผ่าตัดเอาสายสวนออก แต่ไม่อาจจะรู้ในตอนนี้ เพราะผมและแกต่างไม่ได้พบกันอีกเลย ผมจึงนึกในใจว่าช่างเถอะ ตลอดชีวิตก็ตลอดชีวิต เพราะชีวิตของผมที่เหลือมีเหลืออีกกี่ปีกัน ในเมื่อตอนนั้นผมอายุย่าง 78 คนแก่ทั่วๆไปมีอายุได้ 80 ปีก็นับว่าเกินพอ เพราะพระพุทธเจ้ายังมีพระชนมายุแค่ 80 ปี ผมกลับมาถึงบ้านในบ่ายวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 เวลา 17 นาฬิกาเศษ ผมรู้สึกปวดปัสสาวะจึงนั่งปัสสาวะบนเก้าอี้ในท่านั่งแล้วนำกระป๋องสำหรับรองรับปัสสาวะของคนป่วยมารอรับปรากฏว่าปัสสาวะของผมค่อยๆไหลออกมา แต่ไม่มากนัก แต่ผมก็ดีใจว่าในที่สุดผมสามารถปัสสาวะเองได้โดยไม่ต้องใส่สายสวนอีกแล้ว และตอนค่ำก่อนเข้านอน ผมนั่งปัสสาวะที่ข้างเตียงปรากฏว่าปัสสาวะออกมามากกว่าตอนเย็น ทำให้ผมนอนหลับไปอย่างเป็นสุขและยิ่งเป็นสุขมากขึ้นเมื่อ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2562 วันวาเลนไทน์ ผมปัสสาวะออกมามากประมาณเกือบลิตร ผมรู้สึกเหมือนได้เลื่อนระดับจากขุมนรก กลับสู่สวรรค์ สวรรค์ในใจของผมที่ไม่ต้องเลิศหรูอะไรมาก แค่กินอาหารได้นอนหลับ กับคำที่หมอบอกว่า ในร่างกายของผมไม่มีโรคอะไร ไม่ว่าจะความดันไขมันตับไตหัวใจปอดเบาหวานหรืออะไรทั้งสิ้น แค่นี้ผมก็เป็นสุขเหมือนได้ขึ้นสวรรค์แล้วครับ คราวนี้จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ ติดตามได้ใน YouTube พันธ์ชุมพรหรือ Facebook ไพบูลย์ พันเมือง เพื่อรับฟังตอนต่อๆเรื่องต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ